สวัสดีครับ เพื่อนๆที่ปลูกสลัดนะครับ อันนี้ปลูกแบบ อินทรีย์ ออร์แกนิกนะครับ ปลูกดิน ปลอดสารเคมีครับ วันนี้จะมาพูดถึง อาการ ใบไหม้นะครับ ของ cos ของ mini cos นะครับนี่ครับ อาการใบไหม้ แบบนี้ครับ หรือเขาเรียกกันว่าอาการ tip burn อาการใบไหม้แบบนี้ไม่ได้เกิดจาก การไหม้ของแสงแดดนะครับ เป็นอาการของ พืชนะครับ ไม่สามารถคายน้ำจากใบได้นะครับ ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมียอดใหม่เนี่ยเขาจะเป็นยอดอ่อนนะครับ แล้วก็เกิดการไหม้ อันนี้ผมได้ทำการรักษาเขานะครับ เห็นไหมครับ 4-5 ใบตรงยอดอ่อนเนี้ยมันไม่เกิดจากการไหม้แล้วนะครับ มาดูอีกหนึ่งต้นนะครับ ก็ เกิดอาการ tip burn เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ขอบใบไหม้ นะครับ ก็ ง่ายๆครับ ไม่วิชาการมากนะครับ ก็คือ พอยอดอ่อนเขาเกิดอาการ tip burn หรือใบไหม้เนี่ย อันดับแรกเลย ลด ปริมาณ ความชื้นในแปลงนะครับ หรือว่าลด การให้น้ำให้น้อยลงนะครับ ก็ จะช่วยปัญหานี้ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมจะพ่น พวก น้ำหมักปลา จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็จุลินทรีย์นมสดอะไรเงี้ย พ่น ช่วงเช้านะครับ ให้เขาหน่อย นะครับ นี่ครับ อาการก็จะดีขึ้นแบบนี้ครับ ก็จะเป็นบางต้นนะครับ ไม่ทุกต้นนะครับ ที่เขาชอบก็จะเป็นพวก green cos red โอ mini cos นะครับ ประมาณนี้นะครับ พืชที่เป็นพืชใบแข็งนะครับ มักจะเป็น พอสมควรนะครับ ก็เท่านี้ครับ มาบอกทริค เพื่อนๆนะครับ ที่ปลูกผักสลัดนะครับ อาการ พืชคายน้ำไม่ได้นะครับ คือ tip burn ครับผม แก้ไขประมาณนี้ครับ ลองทำดูครับ สวัสดีครับ